Welcome to Night Core Channel.
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้โทรศัพท์โหลดคลิปจาก YouTube นะครับ ก่อนอื่นเลยเราโหลดตัวนี้มาเลย หนึ่งร้อยแปด คลิป player อ่าวิธีใช้เนี่ยแหละครับง่ายๆ ก็เข้า YouTube ไปเลยสมมติว่าผมอยากโหลดนี่ ตอนที่แปดอ่ะ กดตรงอักษรตรงนี้ เลือกมาที่ หนึ่งร้อยแปด คลิป player นะครับ รอสักครู่ กดดาวน์โหลดแม่งเลย แล้วมันจะเด้งไปที่เบราว์เซอร์นะครับ อ่ะเรากดดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่ง ตั้งชื่อไฟล์ ตั้งชื่ออะไรตั้งไปเถอะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้ตอนแปดอ่ะ กด แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วมันจะให้เลือกความคมชัด อ่ะ เลือกอันนี้เลย แล้วก็เด้งที่หน้าหน้าดาวน์โหลดนะครับนี่ แต่ว่าก็ใช้ความจำเยอะอยู่นะครับ แต่มันก็เผื่อว่าคุณไม่มีเน็ตอะไรประมาณนี้นะครับ เก็บไว้ดูเวลาไม่มีเน็ตหรือเวลาเงียบๆ <laughs> งั้นบ๊ายบายครับ พบเจอกันคลิปหน้า